ก็ขอเจริญพร บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในคลิปนี้วันนี้ อาตมาก็จะได้ มาอนุโมทนา กับญาติโยมชาวบ้านดอนกะเลน ทางเข้าเมืองสกลนคร ท่านก็ได้ บริจาคไม้ยูคา มาเพื่อเป็นโครง สร้างศาลา รวมน้ำใจของสำนักป่า ทุ่งมุจลินของเรา อันนี้ก็คือคุณโยมทาง บ้านดอนกะเลนทางเข้าเมืองสกลนคร วันนี้ก็มาอนุโมทนากับท่าน วันนี้อาตมาไป หาไม้มาก็ ลืม ชื่อลืมชื่อของโยม ลืมถามชื่อ ก็ขออนุโมทนากับท่านด้วยพร้อมครอบครัว แล้วก็ยังบอกบุญพี่น้องญาติโยมอีกในคลิปนี้ว่า ทางสำนักป่าทุ่งมุจลินของเรา ตอนนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างศาลารวมน้ำใจ ซึ่งสถานที่ทำก็จะพาญาติโยมไปดู เพราะว่าได้ทำมาก่อนคลิปหน้านี้แล้วหลายคลิป ก็อยู่ตรงนี้วันนี้ ก็เช่นเคย คณะพระภิกษุสงฆ์ ของเราก็ได้ทำการ เตรียมการเพื่อที่จะยกเสาเอกในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้ก็เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องญาติโยมท่านใดที่ เห็นแล้วเกิดศรัทธาประสาทะอยากจะร่วมสร้างศาลาการประเรียนศาลา รวมน้ำใจของเราก็อยู่ตรงนี้ ก็ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญเจริญพร ถ้ามีไม้ยูคาหรือว่าไม้อะไรก็ได้ ขนาดก็ประมาณนี้ เพื่อที่จะทำเป็นโครงหลังคา แล้วก็ เจริญพรไป ยัง จะเป็นการถวายหลังคาของเราก็ยังไม่มี เป็นสังกะสีหรือว่าเป็นรูซิ่งอะไรก็ได้ ถ้าใครอยากจะ ถวายก็ให้ติดต่อมา ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เบอร์โทรพระอานนท์โทรมา ติดต่อสอบถามการทำบุญได้ สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ การสั่งสมบุญเอาไว้นำมาซึ่งความสุข พิกัดของสำนักแห่งนี้ก็เพิ่งสร้างบางคนบางท่านก็ได้ถามมาว่าอยู่ตรงไหน ก็อยู่บ้านออมแก้ว หลังโรงเรียนโพนพิทยาคม ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ถ้า ศรัทธาญาติโยมท่านใดอยากจะดู อยากจะมาดูสถานที่ก็ดี ก็อยู่ตรงนี้ หลังโรงเรียนโพนพิทยาคม ประมาณ สองจุดสาม กิโลนี่แหละ สองถึงสาม กิโล นี่ก็คือสถานที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เตรียมการ พรุ่งนี้ก็จะได้ยกเสาเอก จะได้ยกเสาเอก ก็เรียนเชิญเจริญพร พี่น้องญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็ ประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้าง ศาลาของเราไม่ว่าจะเป็น บริจาคหลังคาก็ดีหรือว่า บริจาคไม้ไม้ยูคาไม้ อะไรก็ได้ไม้เต็งไม้รังอะไรก็ได้ เพื่อที่จะนำมาเป็นโครงหลังคาซึ่ง ไม้ของเราก็ยังไม่เพียงพอ ก็เรียนเชิญเจริญพร ได้ทำบุญกันได้ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ เจริญพร